นี่ค่ะลงมาถึงสวนแล้วค่ะทุกคน เพื่อนปลูกผักใครอยู่หลังบ้านเนี่ย อ๋อสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะทุกคน มาบ้านเพื่อนค่ะทุกคนนี่เพื่อนย้ายลงมาอยู่ชั้นล่างนะคะมาดูสวนที่บ้านเพื่อนกัน มาแค่ดูสวนค่ะไม่ได้ทำอะไรเพื่อนปลูกผักแล้วค่ะฤดูกาลของผักเริ่มมานะคะนี่ปลูกผักแล้วค่ะ
เออ อุตส่าห์ว่าจะ
นี
ไม่ทำอะไรอ่ยู่ไม่ได้
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่ไง
อะไรวะไอสลัด
ไอสลัดในที่เรา
ที่เรายกทุกวันเนาะ
เออ
<laughs> นี่ค่ะที่ปลูกนะคะเยอะมากเลยค่ะนี่อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เปิดดูไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังไม่ถึงฤดูเนาะเขาปิดไว้เป็นสระว่ายน้ำอุ่นนะคะทุกคนแล้วมันก็จะเป็นที่นั่งเพื่อนย้ายลงมาอยู่ชั้นนี้ค่ะทุกคนเมื่อก่อนอยู่ชั้นบนนู่นนะคะแล้วก็ย้ายลงมาอยู่ชั้นล่างก็คือกว้างขึ้นเดี๋ยวเปิ้ลจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวก่อนขอดื่มก่อนค่ะ เพื่อนเตรียมไว้ค่ะเครื่องดื่มเบาๆกันนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนุชแดดส่องกำลังดีเลยเนาะแก้ผ้านอนกันเถอะพวกเรา
กางเต็นท์นอนไหมล่ะ
<laughs> กางเต็นท์นอน มูดอกไม้เริ่มร่วงเริ่มอะไรหมดแล้วเนาะ นี่ค่ะ อันนี้กินได้ทุกคนผักติ้วนะคะผักติ้วฝรั่งค่ะทุกคนเปรี้ยวๆเหมือนผักติ้วบ้านเราเนี่ยค่ะ อันนี้แล้วก็อันนี้ผักชีล้อมค่ะทุกคนเปิ้ลเก็บไปกินแล้วนะคะอร่อยนะคะฝรั่งเขาจะเอาไปทำสลัดนะคะเนี่ยเขาจะเอาอ่อนๆแบบนี้นะคะไปกินเป็นแบบว่าราดกับน้ำสลัดกินอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> ก็อธิบายไปมาเก็บกินตามกันไปนะคะ
โอ้ยมันออกไม่ได้ต้องเอากรรไกรมาตัดออกนะเนี่ย
นี่ค่ะผักอีกอันนี้อีกแบบหนึ่งเนาะอ่อนๆงี้ก็น่ากินเลยนุ้ไม่ต้องปลูกหรอกกินเลยเขาว่า นี่ค่ะอ่อนๆก็น่ากินอุ้ยน่ากินเนาะเหมือนพวก คะน้าอ่อนๆอะไรเงี้ยด้วยทุกคนดูอะ เขาไปซื้อผักมาปลูกนะคะเขาว่างเนาะ อันนี้คือของเพื่อนที่เขาย้ายออกไปเขาปลูกไว้นะคะแล้วก็ได้กินถึงปีนี้เลยนี่ก็เป็นสลัดนะคะทุกคนไม่ใช่ กินกับ เนี่ยราดน้ำสลัดกินตามภาษาฝรั่งอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะวาซาบิเนี่ยหัววาซาบิเนี่ย แล้วนี่ก็ผักนี้เปิ้ลกินแล้วค่ะอร่อยค่ะทุกคนเดี๋ยวเขาจะมาพรุ่งนี้เขาจะเก็บกลับไปนุช กินทุกอย่าง <laughs> เจี๊ยบบอกว่ากินทุกอย่างเลยเนาะบางทีเพื่อนก็กลัวอาจจะกินเพื่อนหรือเปล่าสามีก็กลัวว่าบางทีจะกินแมวกินอะไรที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะกินทุกอย่างเกิน <laughs> นี่ค่ะเสียงเด็กเขาออกมาเล่นกันเต็มเลยนะคะเรามาดูสวนเพื่อนดีกว่าพาแนะนำสวนเพื่อนเนาะเสร็จปุ๊บตรงนี้นะคะก็จะปลูกเป็นนี่นี่จะเป็นต้นอะไรนะนุชแบล็คเบอร์รี่เนาะ ใช่ไหมแบล็คเบอร์รี่ค่ะเยอะเลยนะคะแล้วก็อันนี้เพื่อนกำลังมี plan แล้วค่ะถ้าทำแบบนี้ก็คือมี plan ลงอะไรเว้ยเฮ้ย
ลงแล้วด้วย
คืออะไรอันนี้
ลงผักชีลาว
ผักชีลาวค่ะไม่รู้มาจากไหนเนาะมาปลูกผักชีลาว
ก็ลง กะหล่ำดาว
โอ้ยนี่ค่ะสวนเขานะคะถ้าเปิดสระว่ายน้ำออกนะนุชเนาะเปิดน้ำอุ่นเนาะอู้สวยเลยค่ะปาร์ตี้เดี๋ยวเราจะปาร์ตี้กันอาทิตย์หน้านะคะเพราะอากาศร้อนไม่รู้นะคะต้องเปิดแล้วแหละ <laughs> เจ้าของไม่ต้องพูดอะไรต้องเปิดแล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องนะคะเอาไว้ปาร์ตี้เดี๋ยวต้องเปิดมาจากข้างในนะคะเปิดออกไปก็กว้างกว้างขวางเลยค่ะ นี่แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็จะเอาไว้สวยงามค่ะทุกคนสวยงามแล้วก็วินุชเขาชอบเก้าอี้น้อยๆนี้ว่ะนุชนั่งแค่สองคนสามีภรรยาเหรอ <laughs> เพื่อนเคส เนี่ยค่ะน่ารักอ่ะเอาไว้ถ่ายรูปน่ารักจนนุชสระว่ายน้ำเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเขาจะมีที่ล้างเท้านะคะ ก่อนที่จะลงไปในสระนะคะ เดี๋ยวถ้าเปิดปาร์ตี้สระว่ายน้ำเดี๋ยวเปิ้ลจะ มาให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ข้างๆก็จะเป็นพวกดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะดอกไม้ค่ะ อุ้ยสวยมากเลยนุชดอกไม้นี้นุชสีนี้สวยมาก ไหนดมดูซิเพื่อนบอกว่าหอม อุ้ยหอมหอมเหมือนดอกพุดดอกอะไรบ้านเราอะ เอ๊ะรู้จักดอกพุดด้วยเนาะนี่ก็จะเป็นพวกต้นไม้เพื่อนตัดไปเยอะแล้วนะคะเขาตัดแต่งสวนก่อนที่เขาจะย้ายลงมาอยู่นะคะ ต้นนี้เพื่อนก็ตัดไปเพื่อนบอกว่าตัดทำไมต้นนี้งามจนเนี่ย สวยอะโดนเพื่อนตัดไปนะคะ นี่สวนนะคะ แล้วบ้านเพื่อนก็อยู่นี่นะคะ เมื่อก่อนเพื่อนอยู่ชั้นบนสุดนะคะ ทุกคนตอนนี้ย้ายลงมาอยู่ตรงกลางนี้นะคะ นี่ กว้างเลยค่ะ เดี๋ยวพาทัวร์นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นสวนอีกสวนกว้างเลยค่ะ ถ้าใครมีแมวมีหมาอะไรอย่างนี้ก็ดีเลยนะบ้านหลังนี้เนี่ย ดีขึ้นค่ะ ได้ลงมาอยู่ข้างล่างนี่เพื่อนก็มีที่ทำสวนเยอะนี่ต้นหอมค่ะทุกคนแล้วก็ดอกหอมนะคะนี่ เต็มเลยค่ะโอ้ยดอกมันกำลังขึ้นค่ะเดี๋ยวเก็บไปผัดนะคะวันนั้นเพื่อนเก็บไปกินกับขนมจีนก็อร่อย ข้างล่างนี่ก็จะเป็นต้นมิ้นท์ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นที่ปิ้งย่างของเขาเนาะแต่ต้องล้างทำความสะอาด นี่ก็จะเป็นสวนด้านหลังบ้านค่ะทุกคน นี่ทางนี้ก็ขึ้นไปบนบ้านเพื่อนได้นะคะ ขึ้นไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นที่ตากผ้าอะไรเงี้ย นี่บ้านใหม่ของเพื่อนเรานะคะ ช่วงนี้ใครก็ย้ายบ้านเนาะลูกสาวเพื่อนเขาก็จะย้าย เพื่อนเพื่อนก็ย้ายเรียบร้อย สนุกสนานกันใหญ่ค่ะ โอ้สวยค่ะ นี่ค่ะที่นั่งของเรานะคะ ตามภาษามาดามบ้านนอกนะนุชเนาะ <laughs> ปลูกผักปลูกหญ้ากินปะ
บ้านเราก็เป็นบ้านนอกมาอยู่นี่ก็ยังบ้านนอก
<laughs> บ้านนอกกว่า นี่ค่ะวันนี้ก็มานอนนี่เลยค่ะทุกคนเพื่อความสะใจ เพราะว่าถ้าได้ดื่มแล้วมันขับรถไม่ได้ที่เนี่ย ก็ต้องเพราะเปิ้ลขับรถมานะคะเปิ้ลก็ต้อง มานอนขอสามีเปิ้ลเรียบร้อยค่ะนางบอกไปเลย แล้วเคสล่ะเคสก็ไปนอนบ้านเพื่อนว่ะอ่ะถ้างั้นผมก็จะว่าจะไปนอนบ้านเพื่อนเหมือนกันว่ะ <laughs> บอก
มีบ้านนี้ก็ไม่รู้
สามีบ้านนี้ไม่อยู่ค่ะไปตั้งแคมป์นะคะ เพื่อนก็เลยอยู่คนเดียว เราเพิ่งย้ายลงมาด้วยเนาะเพื่อนอาจจะกลัวแล้วก็คิดถึงเราไง <laughs> คิดเอง
ดูเสียสละ
<laughs> เปิ้ลก็ต้องมานอนกับเขาค่ะทุกคนไม่ได้อยากอะไรเท่าไหร่หรอก นี่ค่ะ เอายังเฮ้ย
โอเคมา
เทน้ำหกหมดแล้วนุชเอ้ย
คิดเองก็สำคัญอยู่เห็น
ปลูกทั้งผักกินทั้งไวน์เนาะไวน์ก็ต้องกินผักก็ต้องปลูก เด็กไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะคะทุกคน เด็กๆหนูต้องดูเป็นตัวอย่างนะลูกอย่าทำเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ ตอนนี้เราโตเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ40แล้วก็ดื่มได้ค่ะ ไปค่ะ <laughs> เปิ้ล41คนนั้นเพิ่ง39จะ40ปีนี้ ดื่มค่ะทุกคนชนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ โอ้ยมีแรงว่ะ เอ๊ะไอ้นุชจะกินอะไรเขาเอาให้นุชเหมือนเขาเดี๋ยว เอาไปเสิร์ฟสาวบ้านนาก่อนค่ะ มวนกันอยู่แค่นี้แหละค่ะทุกคน นี่ใครมามวนน้ำหรอก <laughs> อะค่ะดื่มค่ะ
โอ้
มือก็เปื้อนด้วยเนาะแล้วเขาเป็นคนแบบนั้นด้วยเขาจะมาจับแก้วมันเป็นไปได้ยาก
เออ สวยชุนเนอะเพื่อน
<laughs> งามจนไอ้นุชน้อยๆเขาว่าน้อยๆมันน่ากินกว่าเดี๋ยว
มันเปลือง
<laughs> กินกุ๊บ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 นี่ 3-4 กระถางก็ไม่พอเนาะ
อุ้ย 1.99ได้เยอะมากเลยปกติได้6ต้นเองอันนี้ได้แล้วตายไปต้นหนึ่งด้วยนะเนี่ย
อันนี้คืออะไร นี่คืออะไรไอซ์สลัด
ไม่ใช่มันไม่มีชื่อบอกเขาไม่รู้แต่เป็นสลัดอะไรสักอย่างนี่แหละจัดเลย
เอ้า เขาบอกเป็นตาแสบกินในอ่อนๆเนี่ยนะยกเลยเพื่อนแต่ว่ามันจะ
แต่นี่แหละ
trocken หน่อยนะมันจะ รุนแรงหน่อยโอ้ดูจิบบรรยากาศข้างหลังสวยมากเลยนุชนุชเหมือนมาดามว่ะ แม่เอ้ยบอกเอ้ยเหมือนมาดามอีกเลยโอ้แสบเดี๋ยวกินแล้วเลือดมันก็สูบฉีดค่ะ
เอาเขาไม่ได้กินมานานตั้งแต่เป็นโคโรนากี่เดือนแล้วได้หมด
จะนั่งไหน ได้หมดกับตรง
ไอ้เปิ้ลนั่งไหนล่ะ
นั่งตรงนี้เองแสงไม่ได้ส่องขนาดเข้าใจไหมดำ
เอ้าเขาก็ว่าเอาเปลี่ยนแก้วด้วยนี่แก้วเขาด้วยเนี่ย
ไหน
หากินมั่วกินตัวเลย
นุชน่าเขาชอบตรงนั้นมากเลยอะสวยมากเลยนะเนาะมองไปเก้าอี้ตรงนั้นอะ
อะไร ก็อีน้อยหนึ่ง
อู้ดูพระอาทิตย์วันดีจังแล้วตรงนี้จริงๆมันจะทำเป็นโครงอะไรได้ไหมหรือว่าไง
ไม่ตรงนี้ก็สั่งผ้ามาแล้วสั่งผ้ามา
ผ้าอะไร
ผ้าสีขาวเป็นคลุมไง
สวยเลยเนาะ
สวยมีตั้งหลายสี
ฝนตกมันจะลงมานั่งได้อะไรเงี้ยโอเคค่ะเดี๋ยวเปิ้ลขอแวะจิบดื่มนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในเนาะลูกๆอยู่ในบ้านเนาะ นะคะชวนค่ะทุกคน เพื่อมาดามโอ้ <laughs> เมื่อกี้ยังปลูกผักอยู่เลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็มานั่งจิบไวน์นุชข้างหลังนุชสวยมากมองไม่เห็นหน้านุชเลยเห็นแต่พระอาทิตย์
ข้างหลังสวยมาก ตอนสวยตอนที่เขานั่งนี่แหละ
ข้างหลังนุชสวยมาก พระอาทิตย์มันลงมาตรงนี้พอดีเลยเนาะ
เออ
ยุงจริงๆดูมันกัดหูเขา
ใช่นี่
เนี่ยเขาตบได้ละตัวหนึ่ง
ทำไมเลยที่นี่ไปนั่งหลังบ้านก็ได้เนี่ย ยุ่งอยู่นั่นนี่
คืนนี้เองนอนไหนฮะ
เอาจะให้นอน
ไปค่ะทุกคนอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะขึ้นบ้านกันค่ะนี่นะคะจากที่สวนตรงนี้ของเพื่อนนะคะปุ๊บ เดินขึ้นมาตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็เก็บของได้เก็บจักรยานเก็บอะไรเงี้ย เดินขึ้นมานะคะ นี่ ก็จะเป็นระเบียงกว้างตรงนี้นะคะ นางก็จะตากผ้าตากอะไรของนางไป แล้วก็ตรงนี้ก็ เป็นที่นั่งกินแล้วก็จะทำเป็นครัวไทยอะไรก็ได้เนาะ <coughs> แล้วก็มองไปข้างนอก อากาศดีมากเลยค่ะแบบเนี้ย นี่ค่ะแล้วก็เข้ามาในบ้านนะคะเดี๋ยวพาชมบ้านค่ะ สวยมากเลย บ้านหลังนี้คือกว้างกว่าชั้นบนนะคะชั้นบนที่เพื่อนอยู่ นี่ค่ะเราจะให้ดูห้องแรกอันนี้จะเป็นห้องกินข้าวนะคะอันนี้ก็จะเป็นขวดไวน์ขวดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่ค่ะเป็นเหล้าเป็นอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็หม้อ แก้วเหล้าช็อตนะคะ ก็จะเป็นพวกแก้วต่างๆค่ะ อันนี้จะเป็นของคนเก่าที่เขาทำไว้นะคะ นางชอบแล้วนางเอาไปไม่หมดค่ะ แล้วก็จะทิ้งไว้ให้เป็นสมบัติของเพื่อนเรานะคะ
แล้วก็ของเขาลงมาด้วยนะ
ดีมาก ของไอ้นุชด้วย อันนี้ของไอ้นุชชั้นไหน ก็รวมๆกันใช่ไหม
ทุกชั้น แต่ยังเอามาไม่หมดเลย
โอ้นี่ค่ะ ตู้ใหญ่มากข้างบนนี่ก็คือเก็บของเก็บอะไรหมดเลยนะคะกว้างมาก
แก้วพวกนี้ของเขาทั้งหมดเลยแก้วนี่
นี่ค่ะ เป็นแก้วชนับน้อย แก้วไวน์ แก้วอะไรเงี้ย
แต่ว่าเขา
แล้วก็มีเหล้า
ยังเอาลงมาไม่หมด
แล้วก็มีหม้อ มีอะไรเงี้ย หม้อไห <laughs> พวกหม้อ พวกไหถ้วยจานอะไรเงี้ยค่ะ
สนาม
เต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าคนที่อยู่เดิมเขาชอบปาร์ตี้นะคะ
แต่คนที่มาใหม่ชอบทำกับข้าว
เขาเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้อ่ะ แต่คนที่เขาชอบทำอาหารเขาต้องมีหม้อเยอะเนี่ย ห้องนี้กว้างมากเลยอ่ะ นี่จะเป็นห้องกินข้าวก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ตู้กว้างๆแบบนี้ นี่เขาเพ้นไว้เวลาเราถ่ายรูปตรงนี้ก็สวย ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนกำลังจัด เพราะว่าเพิ่งย้ายลงมาได้1วัน แฟนก็ไม่อยู่ แฟนเพื่อนก็ไม่อยู่นะ นี่จะเป็นห้องรับแขกกว้างมากค่ะทุกคน
นอนกันตรงนี้
ทำปาร์ตี้ทำอะไรที่นี่คือดีมากค่ะ นี่
นอนที่น้อยคืนนี้
โซฟาใหญ่ <laughs> คืนนี้เพื่อนกับเพื่อนก็จะนอนที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ห้องนั่งเล่นค่ะทุกคน แล้วก็กำลังเอาเอกสารเอาอะไรลงมานะคะ ยังจัดไม่เรียบร้อย แล้วก็ทีวีเดี๋ยวก็จะมาอีกนะคะทุกคน เนี่ยข้างนอกก็มองไปเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน น่าอยู่มากเลยหลังเนี้ย กว้างกว่าชั้นบนเยอะเลย แล้วก็สว่างไสวมากเลยนะคะ เนี่ยมองออกไป วู้ ถ้าเก็บตรงนี้ดีๆ เพราะเขากำลังจะซ่อมจะอะไรเงี้ยค่ะ โอ้โห สีก็ สวย แล้วก็มานี้ก็จะเป็นห้องกินข้าวนะคะ กินข้าวเสร็จก็จะเป็นโถงทางเดิน แล้วก็เราจะมาดูเป็นห้องกินข้าว ไฟเปิดตรงไหนวะ นี่ห้องทำอาหารค่ะทุกคน ห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นโทนออกสีแดงขาว สวยมากๆเลยค่ะ เขาทำไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของมาดูอาหารไทยของเพื่อนเรานะคะ ชั้นที่1ค่ะ เพื่อนใช้เวลาขนพวกซอสพวกอะไรเงี้ยลงมาหลายวันอยู่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกซองต่างๆนะคะทุกคน อันนี้ยังไม่หมดนะคะ นั่นข้าวสารค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก ของแห้งลึกเข้าไปข้างใน พวกอาหารกระป๋อง อาหารขวดค่ะ คือแบบว่าอยู่ได้น่าจะอยู่ได้เป็นปีค่ะ แล้วก็ข้าวสารนะคะ อันนี้1ถุง แล้วก็จะมีอีก1ถุง แล้วก็จะมีในลังด้วย แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเก็บของข้างบนนะคะ แล้วก็ตู้เย็นเขาจะเป็นแบบ built-in แบบ โอ้ ตู้เย็นใส่ของเต็มแล้วเนาะนุ่นเนาะ ป๊าดวันนั้นยังเงียบๆ
ก็ยังไม่ได้เอาลง
เขาไม่มีอะไร เขาไม่มีอะไร
<laughs>
วันนี้เต็มหมดเลย ชั้นบนนี้เป็นตู้ธรรมดานะคะ
ก็ไม่รู้เขาแอบไปไหน
ตู้เย็นธรรมดา อันนี้จะเป็นห้องฟิตค่ะ ช่องฟิตนะคะ แล้วก็ตู้ฟิตของเพื่อนอีกน่าจะประมาณ 2-3 ตู้
ยังไม่ได้ลง
ก็ไม่พอ
ตู้แช่เบียร์เขาหลับข้างนอก
แล้วก็ โอ้โห ตู้แช่เบียร์ใช่ไหม
แอบเสียบไฟตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เขาไม่รู้ซ้ำเขาไปเปิดเลย
อันนี้ก็จะเก็บขนมนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเตาอบนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องล้างจาน เขาจะมาแบบว่าพิถีพิถันอยู่แบบในตัวเลยแบบนี้ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นเครื่องล้างจานค่ะทุกคน ชอบสีของเขาเนาะแดงแล้วก็ขาวเขาก็ตัดกันดีค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟนะคะ แล้วก็ใส่ของใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังว่างๆอยู่นะคะ เพื่อนยังใส่อะไรได้อีกเยอะ แล้วก็ที่ล้างจานน่ารักดีค่ะ ดูแบบเพื่อนชอบสีนี้แหละ แล้วข้างบนก็เป็นเก็บของแบบนี้นะคะ นี่ก็จะมองไปเจอข้างนอกค่ะ ที่เพื่อนจอดรถอยู่กันข้างนอกตรงนี้นะคะ หน้าบ้าน เมื่อก่อนตอนที่เพื่อนอยู่ชั้นบนเพื่อนจะได้สวนข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมคะ ปลูกผักยังไม่เพียงพอเนาะ แต่ก็กินกันจนไม่ยั้ง ทีนี้ได้สวนใหญ่ๆตาย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเตา อันนี้น่าจะเป็นเตาพิเศษนะคะ เปิดปุ๊บร้อนปั๊บเลยเพื่อนบอก confirm นะคะ ดีมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะใส่พวกช้อนพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแบบหรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกหม้อพวกอะไรของเขาอะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เตาต่างๆ เรายังจัดไม่เข้าที่นะคะ เดี๋ยวค่อยจัดใหม่นะคะ เก็บของได้เยอะค่ะทุกคนดูอะเมื่อกี้ซอสของไทยนี่ก็ยังมีซอสอีกนะคะ ซอสเยอะมาก อันนี้จะเป็นลังข้าวสารค่ะ ลังข้าวสารนะคะที่ใส่ไว้ แล้วก็อันนี้ก็จะนั่งกินแบบว่ากันได้2คนนะคะ นั่งเล่นๆเนี่ย เหมือนแบบอยากจะจิบอะไรนั่งกินกับสามี2คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอันนี้ออกมานะคะ ก็จะเป็นห้องของลูกชายคนแรกนะคะ เราแอบมาแอบดูหนุ่มๆกำลังจัดห้องนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ มีไฟไหมเฮ้ยห้องนี้เฮ้ย โอ้สว่างแบบนี้ค่ะทุกคน อันนี้ห้องคนโตนะคะ ห้องของพี่ซือนะคะ รอจัดอีกแล้วลูกลังน้องทำอะไรอะ
อ่ะอันนี้ลังพวกกล่องเก็บ
ไหนเรามาดูว่าเขามีอะไรต้องถอดรองเท้าเข้าบ้านเขาไม่งั้นโดนเขาด่า โอ้ยตู้พี่ซือใหญ่มาก ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ฮะ
ไหนอธิบายให้แม่ฟังหน่อยแล้วผู้ชมอยากเข้ามาดู
ตัวนี้
นี่อันนี้ลูกชายคนโตนะคะ 13 ไปแล้ว
เสื้อผ้าแล้วก็ของพวกจิปาถะเล็กๆน้อย
นี่ของจิปาถะนะคะ ไหนซื้อสูงขนาดไหนเรามาดูตรงนี้ค่ะทุกคน โอ้โหสูงกว่าแม่ไปเยอะแล้วเว้ย <laughs> ตอนมายังเล็กๆอยู่เลยนี่
ๆอันนี้
อันนี้อะไรลูก
พวกนี้คือโซนเก็บพวกเสื้อผ้า
โอ้ เป็นชั้นๆที่เราจะใส่อะไรอะลูก
ฮะก็เสื้อผ้า
ถ้าเป็นชั้นๆเราใส่อะไรเป็น แยกๆงี้เหรอ
ถุงเท้า แล้วก็พวกนู้นพวกนี้อะไรงี้ไม่รู้เหมือนกันแม่คน้จัด
โอ เลิศ แล้วก็เกมนี้น้องจะเอาไว้ตรงไหน ซื้อจะเอาไว้ตรงไหน
ฮะ
พวกเกมเนี่ย
ไม่วางไว้ตรงนี้ก่อน
ไว้ตรงนี้ก่อน ห้องเขาก็จะ โอ้ย ตู้นี้แม่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ อันนี้ของซื้อต้องข้างบนเหรอ
อ่ะฮะ
เขาจะวางเป็นพวกของเล่นพวกอะไรของเขาเนาะ นี่สิ่งที่เขาชอบสะสมใช่ไหม พวกอย่างนี้เหรอที่ซื้อไปซื้อ
ของไร้สาระ
ใช่ไหมเฮ้ย มันเหมาะ <laughs> อยากจะนำเสนออยู่ เขากำลังจัดของนะคะ แล้วก็เตียงนอนของเขา คนนั้นอ่ะไปรอห้องนู้นเลย เดี๋ยวแม่จะไปอธิบายห้องนู้น
นี่ของสะสมเขา
นี่แล้วก็ตู้ของเขาอุ้ย
หนังสือ
ไหนหนังสืออะไรลูก
อันนี้พวกชินจังหนังสือผี
อันนี้เอามาจากไหน ซื้อมาจากไหน
อันนี้แบกมาจากที่ไทย
กลับไปรอบนี้จะเอามาอีกไหม
แบกมาหมดเลยเตรียมไป50
โอ
ยูโรต้องจ่าย50
้
ยูโร
จะจ่ายเงินแบกมา
อันนี้คือโคนันส่วนอันนี้คือพวกเกม
<laughs> จะซื้อมาเลยใช่ไหมโคนันเหรอ
DS
แล้วที่จะไปซื้ออีกจะซื้ออะไร ซื้อจะซื้ออะไรลูก
ทุกอย่างที่เจอ
โอ้โห ไอ้นี่มันยืนให้กำลังใจพี่ ยิ้มให้กำลังใจ
ก็
อ๋อตู้นี้ซื้อเอาไว้เก็บพวกของที่ระลึกของเรางี้เหรอแล้วชั้นบนของใครอ่ะ
อ๋ออันนี้ของที่เอ็นมีไว้
เอาออกได้นะแล้วซื้อก็จะได้เอามาใส่หนังสือถ้าซื้อเก็บเสร็จเงี้ยน่ะอ๋อห้องมันทะลุกันได้แล้วจะเอาอะไรมาปิดไหมอ่ะซื้อ
ปิด
ปิดแต่ยังไม่มา
อ๋อม่านใครเป็นสีม่วงนี่แม่ว่ามันสีเหมาะกับเราไหม
นี่มันสีม่วงเหรอวะ
คิดน้องคิด <laughs>
อันนี้มันสีขาวไม่ใช่เหรอ
อุ้ยนี่อะไรเฮ้ย
ขาวดำใช่ไหม
แผ่นเกมครับอันนี้ของใคร
PlayStation
แม่เ
PlayStation
ได้
ปิ้ลพูด
แล้วนั่นทำอะไรอยู่
มาฟรี
ทำอะไรกันอยู่นี่ค่ะเขาจะเล่นของเขานะคะเล่นอะไรกันลูกอันนี้ อุ้ยห้องอ้วนก็เท่นะคะอันนี้ห้องของ ลูกคนเล็กนะคะน้องอ้วนของโอ้น้อง จักชื่ออะไรอย่างอันเนี้ยมองไปข้างนอกเขาจะได้ชมวิวสระว่ายน้ำถ้าใครมาแก้ผ้าตากแดดตรงนี้อ้วนก็จะเห็นหมด
มันจะชมวิว
<laughs> ใช่ไหมอ้วน
คำถามคือมันจะชมวิวอะไร
<laughs> ชมวิวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยลูกมองไปก็เจอลิเลียที่เพื่อนเคสอ่ะที่อ้วนๆนะ <laughs> โอ้โหบันเทิง <laughs> เอาเล่นเกมอะไรกัน อะเกมอะไรกันนี่ค่ะเขาก็จะพากันคิดเกมเล่นหอเดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปให้ดู นี่มันคืออะไรนะลูกอย่าบอกว่าคณิตคเนิตนะ <laughs> ฮะดูเขียนอะไรกันเนี่ย
อันนี้จะได้เกรด3แล้ว
เขาจะพากันทำอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนคือมันเป็นยังไงแม่ไม่เข้าใจโลกเปลี่ยนความยุติธรรมก็เปลี่ยน อหย่างวะ <laughs> ก็งงๆอยู่คืออะไรอะโลกเปลี่ยนความยุติธรรมเปลี่ยนมันเป็นยังไงหมายถึงแม่นุชเหรอ ฮะแม่เองเหรอโลกเปลี่ยนความยุติธรรมก็เปลี่ยน
ถามคนดูดู
โอ้ยคืออะไรวะแม่ก็ไม่รู้มันแล้วมันคืออะไร
ตั้งคำถามกับคนดู
แล้วมันคืออะไรอะลูก
ใต้คอมเมนต์ดู
ใต้คอมเมนต์ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะอะ
ใต้คอมเมนต์ description
อย่างเช่นอันนี้อะไรเนี่ย
Description อันนี้คำอธิบาย
ยกเลิก
อะไร
<laughs> โอ้ยงง เอ้า พวกนี้เขายังเก่งเขาเขียนภาษาไทยได้แต่เคสนี่เขียนไม่ได้เลยนี่จะเป็นตู้ของอ้วนนะคะตู้เล็กของอ้วนแล้วก็ชั้นวางนี้สวย โอ้ห้องนี้ใหญ่กว่าข้างล่างเนาะดีไหม
ต่างกันตรงไหนวะ
เฉยๆอันนี้จะเอาไว้ตั้งอะไรโต๊ะนี้อ้วนเอาไว้ทำอะไรลูก
เอาไว้
ตั้งคอมปะ
เออเอาไว้ทำอะไร
เอาออกแม่ว่าถ้าไม่รู้เอาออก <laughs> นี่ก็จะเป็นชั้นของเขาแล้วก็ตู้เสื้อผ้าของเขานะคะเขาก็คนนี้เขาจะเป็นคนสมถะค่ะแบบบ้านๆเหมือนแม่เขาอะไรเงี้ย
อะไรคือสมถะ
สมถะคือคนที่แบบอะไรก็ได้ยังไงได้ยกตู้ใหญ่ให้พี่ซื้อไป
สมถะคนจีนอะ
แม่ไม่ต้องบูลลี่แม่
แต่ตุ๊กตาเนี่ย แต่ตุ๊กตานี่คืออะไรแม่ก็ไม่เข้าใจลูก
อันนี้ไปซื้อมา
เหรอ
ตัววัน20 ยูโร
น้องอ้วนไงสมถะ
สมถะคืออะไร
<laughs> สมถะคืออะไรโน้ตอธิบายให้ลูกฟังด้วย
จีนเนาะสมถะ
คือแบบว่าอะไรง่ายๆอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
จนเหรอลูก
อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงกลางของเขานะคะ เนี่ยพอมันจะมีประตู2อันนะคะเปิดมานี่ก็จะเป็นห้องอ้วนอีกแล้ว <laughs> เจออ้วนอีกแล้ว นี่แล้วก็ ข้างนอกนี่ออกไปนะคะก็จะเป็นประตูใหญ่ซื้อเปิดไฟตรงไหนเพื่อนลูก
ยังไม่รู้เลย
อ๋อ แม่เจอแล้วนี่ค่ะออกมาเมื่อก่อนเพื่อนจะอยู่ชั้นบนนี้จำได้ใช่ไหมคะที่เพื่อนมาบ่อยๆขึ้นไปข้างบนเนาะตอนนี้ย้ายลงมาแล้วเปิดออกไปข้างหน้าก็จะเป็นประตูหน้าบ้านของเราแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญบ้านนี้ค่ะก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งข้างนอกนะคะ จะมีห้องน้ำ2ห้องน้ำนะคะทุกคน นี่ไฟนี่ค่ะ จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขามี4คนเนาะมีห้องน้ำ2อันจะ2ห้องจะดีกว่านะคะ นี่ ปิดปึ๊บแล้วก็จะเป็นที่เก็บรองเท้านะคะ รองเท้า เนี่ยตู้เก็บรองเท้าเก็บอะไรเงี้ยค่ะทุกคนเก็บรองเท้าเก็บอะไร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชั้นวางรองเท้าห้องเก็บของ อันนี้ก็จะลงไปข้างล่างนะคะทุกคนเนี่ยลงไปแบบว่าซักผ้าอะไรเหมือนบ้านเปิ้ลแบบนั้นนะคะ นี่เดินเข้ามาปุ๊บเปิดประตูแล้วก็ปิดนะคะ เข้ามาปุ๊บ สงสารเพื่อน ก็จะมาเป็นที่แบบว่าเก็บเสื้อกันหนาวนะคะ แล้วก็รองเท้า นี่แล้วก็จะเป็นห้องน้ำโอ้ยเปิดไฟก็ได้นะคะ ตรงนี้ปุ้ง แล้วก็ห้องน้ำค่ะทุกคนห้องน้ำมี2ห้องอันนี้จะเป็น อาบน้ำแบบนี้แล้วก็มีอ่างแช่ด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เนี่ยมีทีวีด้วยนะ มีทีวีด้วย สำหรับนอนแช่อ่างแล้วก็ดูทีวีกันอะไรแบบนี้ นี่ก็จะเป็นห้องนอนเหลือเอาเตียงลงมานะคะ ตู้นางใหญ่มากนะคะ นี่มาดูตู้เพื่อนนะคะ ตู้ใหญ่มากเลยนะคะ กว้างขวางนะคะ แล้วก็มองไปก็เป็นวิวเหมือนห้องตรงนู้น สวยมากค่ะ เหลือเอาเตียงลงมานะคะ แล้วก็จะนอนได้เต็มที่นะคะ ตอนนี้เพื่อนก็นอนที่ห้องรับแขกไปก่อน นี่เดินออกมาก็จะเป็นห้องโถงแบบนี้ ก็จะเป็นห้องลูกคนเล็ก แล้วก็ห้องลูกคนโตค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูบ้านเพื่อนละ โอ้ เสร็จแล้วค่ะแม่คนนี้ โอเคค่ะ นี่ค่ะมาดามตัวจริงค่ะทุกคน บางทีอาจจะไม่ค่อยจริงบ้างไม่จริงบ้าง ไปค่ะ ขอดื่มต่อค่ะ อาหารพร้อมมาม่าดิบ โอ้ยน้ำลายไหลกินก่อนค่ะ
อะไรเอ่ยดำสะอาดขาวสกปรก
ปิยมาศ
กระดานดำ
ต้อง กล้วยอะไรกินดิบๆไม่ได้
กล้วยอะไรกินดิบๆไป
กล้วยสุก
โอ้โห
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ปลาอะไรมีรูตรงกลาง
ปลาอะไรมีรูตรงกลางทุกคน ปลาทังก้า
ไม่ใช่
ปลาอะไรนะ
โหมีอยู่สามปลา
ปลา
เอาเอ็งใบให้แม่หน่อย ใบให้แม่เลย
<laughs> ไอ้อย่างนี้บางทีไม่น่าใช่ปลา
แล้วปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไร เด็กๆเขาอยากมาร่วมค่ะทุกคน
หมูมีอยู่สามปลา
แล้วปลาอะไรอ่ะ
มันน่าจะออก
ฮะปลาอะไรสุ
ปาปริก้า
เอ้นี่ไง
ขนมอะไรไม่มีน้ำ
แล้วมันหาอะไรอ่ะ
ขนมอะไรไม่มีน้ำนี่เจอกล้องไปไม่เป็นเลยนุช <laughs> เจอกล้องไปไม่เป็นเลยเมื่อกี้เป็นผู้ช่วยอย่างดีเลย
เออ ขนมอะไรหมู
เข้าไปแล้วค่ะเสียละเสียเข้าไปแล้วเอาซื้อถามแม่
ขนมอะไรไม่มีน้ำ
แม่นุชตอบ
ไม่รู้
ขนมอะไรไม่มีน้ำ
มันตอบไม่ได้ขนมอะไรหมู
อ้วนมาแปลให้แม่หน่อย คนนี้เขาแปลเก่งมากทุกคนคอยดูขนมอะไรไม่มีน้ำ
ขนมอะไร
เอาอ่านเร็ว เออ ขนมอะไรไม่มีนะ <laughs> เจอกล้องแล้วสั้น ขนมอะไรไม่มีนะ
เวลาไม่มีเงินเขาเรียกว่าอะไร
ฮะ
เวลาไม่มีเงิน
ก็จนไง
จน
ไม่ใช่ คือแบบเวลาแบบ
กรอบกรอบ
คือไม่มีเงินละไม่เหลือเงินละ
ก็จนไง
หาเงินก็ไม่ได้
ยายจบไหม
ไม่มีเงินก็
ถังตกพื้นแล้วถังอะไร ดัก
ถังแตก
ถูกต้องขนมถังแตกไม่มีน้ำ
เออ ขนมถังแตกอ๋อถังมันแตกน้ำมันก็เลยไหลออกไงเพื่อน
กำอะไรมองไม่เห็น
กำเวน
ไม่ใช่
กำหมัด
ไม่ใช่
กำมือ
ไม่ใช่
กำ
กำบัง
ถูกต้อง
กำลังจะบอกว่ากำวา
ตึกอะไรสูงที่สุด
กำบัง ตึกใบหยก
ไม่ใช่
ไว้เยอะ
เอาอ้วนไป
ตึกอะไร
เอ้ยเขา
ยากเลยแหละ
มีทีมนี่
โอ้โห
เอาให้ได้สักตึกนะแม่ต้องได้ตึกนึงเนี่ย
โอ้โห
เคยคิดไหมว่าพวกเขาอยู่ที่เยอรมันคะทุกคน
ตึกอะไร
ตึกทหารตึกรบ ตึกละฟ้า ตึกอะไรทุกคนช่วยคิดตึกอะไรวะ ตึกอะ
ตึกตึกตรกตึกตึกปรบชึก
ไหนไหนไหนเอาใหม่เอาดีๆ
ตึกตำรวจตึกทหาร
ตึกนักรบ
ตึกเอาห้อย
ตึกละห้อยตึกละโหฐาน
ตึกอะไรอ่ะ
อ่ะยอมตึกอะไร
ตึก ตึก กองบัญชาการ
ทหารสูงสุด
ถูกต้องครับผม
โอ้โหแกก็ทำสูงๆหน่อยสิ สูงสุด
มันตัวสูงได้แค่นี้ไง
เอาอีกคำถามหนึ่ง
ทำไมแสงอาทิตย์ถึงส่องผ่านเมฆมาได้
เอางงเลยอ้วนดูสิ เช็คให้แม่หน่อย
ไม่ได้เหรอ
เอาละเอาละ อ่ะข้ามอีกอันหนึ่ง
อ่า
อ่ะคืออะไรแล้วมันคืออะไรสรุป
ฟ้าบอกกัน
โอ้โหค่อยอ้วนทำยังไงล่ะฟ้าบอกกันอ้วนลองคิดดูสิ ฟ้าบอกกัน มันก็ยากอยู่อ่ะ
ถามอีกง่ายๆหน่อยแล้วกันนะ
อ่ะง่ายๆอ่ะง่ายๆสำหรับเด็กๆอ่ะ
อ่ะ สงอะไรงง
ส่งอะไรงงเนี่ย
สงสัยไง
ถูกต้อง
จริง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 
ผิดง่ายๆอ่ะ
อุ้ยแม่เองเก่งว่ะ
คำตอบแรกเลย
คำตอบแรก
คำตอบแรก อ่ะอีกคำหนึ่งให้เด็กๆคำหนึ่งเด็กเขาต้องไปนอนแล้วค่ะทุกคน
อ่ะเดี๋ยวนะคลองอะไรสั้นที่สุด
ของสามวา
ถูกต้อง
มั่วเลยมั่ว
โอเคขอบคุณเด็กๆมากนะคะเขามาช่วยเล่นให้พวกเรามีความสุขค่ะทุกคน
สุขหรือทุกข์ถามใหม่ สุขหรือทุกข์
ลูกบ้านนี้เขาเป็นอย่างนี้ค่ะชอบมาเล่นกับพ่อกับแม่ ไม่ถามพ่อแม่เลย
ว่าอยากเล่นด้วยหรือเปล่า
นี่แน่
แค่ อ๋อสวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตื่นแล้วค่ะตื่นแล้วค่ะ ตื่นแล้วรอบหนึ่งนู่นค่ะเช้าแล้วค่ะ นอนกันประมาณ ตี 1:30นะคะ สลบไปเลยค่ะทุกคน ใส่เสื้อผิดด้านด้วย ไม่เมาค่ะอาการโอเคค่ะใส่เสื้อผิดด้าน หมด กี่ขวดนะนุช
สาม
ไวน์ไป3ขวดค่ะไวน์3ขวดกิน2คนก็ตกคนละขวดครึ่งค่ะเพราะเราต้อง half half อะทุกอย่างเราต้อง half half ดูสภาพไม่ได้อาบน้ำ
เพราะปกติเรากินขวดเดียวเอง
เตรียมของมาอาบน้ำอะไรไม่ได้อาบเลยค่ะทุกคนเปลี่ยนชุดใส่ชุดผิดแล้วนอนเลยหลับคนนู้นอ้วกค่ะ นอนกันตรงนี้ค่ะคนนู้นอ้วกค่ะ อ้วกเราก็ไม่รู้เลยค่ะว่าเพื่อนอ้วกเราก็คิดว่าเพื่อนมันทรงตัวได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเพื่อนกลับบ้านก่อน ไปดูคนเมาค่ะทุกคน สภาพเนาะ เรียกต้องเรียกว่าสภาพนี่ว่าแต่สภาพเขาดู อู้ใส่ชุดผิดด้าน <laughs> ต้องเมาเบอร์ไหนเนี่ย ไวน์นี่มันก็เมาแบบลึกค่ะมันไม่รู้ตัวค่ะจะรู้ตัวอีกทีเราก็สลบไปเลย พับผ้าเองด้วยเขาไม่พับให้ดอก ให้เพื่อนพับผ้าเองค่ะเพื่อนเป็นคนขยัน ไปอาบน้ำก่อนเมื่อวานทำงานสกปรกไม่ได้อาบน้ำอะมากินเหล้ากินเบียร์บ้านเพื่อน กินแอลกอฮอล์บ้านเพื่อน ไปบ้านก่อนค่ะเดี๋ยวไปกุทมอไปแล้วเด้อเพื่อนดังก็เชิญไปค่ะใครจะหลับใครจะเมาอยู่ก็ช่างเขาเราก็กลับบ้านของเรา ทิ้งความเสียหายไว้ เด็กๆตื่นแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปแอบดูเด็กน้อยเด็กบ้านนี้ตื่นเช้า ตื่นเช้าเกินโอ้มาแล้วค่ะนี่ เอาคนนั้นหนีแม่ไปไหน นอนหลับฝันดีไหมลูกนอนที่นี่บ้านใหม่นอนดีปะ
ก็ดีแต่หนาว
ข้างบนเอ้าหนาวอะไรกันก็เปิดนี่ไงเครื่องทำความอุ่นไง นู่นค่ะอากาศตอนเช้าเขากับพี่หุ่นยนต์ของเขา ไปแล้วนะลูกแม่กลับบ้านแล้ว บาย <coughs> คนนั้นอะ ไปไหนไม่รู้วิ่งหนีแม่ไปไหนไม่รู้ ไปแล้วลูก ไปแล้วค่ะทุกคน ถ่ายหน้าบ้านเพื่อนให้ทุกคนดูนะคะเดี๋ยวงงแต่บางคนที่เป็นเพื่อนพวกเราก็น่าจะรู้แล้วค่ะเห็นบ่อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศหน้าบ้านเพื่อนนะเมื่อก่อนเพื่อนอยู่ชั้นบนนู้นตอนนี้ลงมาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้7 โมงแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะใส่ชุดผิดๆเนี่ยแหละไม่เปลี่ยนไม่อะไรค่ะทุกคนกลับบ้านแล้วค่ะ คลิปนี้ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวต้องรีบไปบ้านพี่สาวนะคะเป็นวันแม่ของเยอรมันนะคะ ต้องไปพาไปกินข้าวบ้านพี่สาวแม่เชิญพี่สาวไปกินข้าวเปิ้ลก็ต้องทำเค้กให้แม่ รถน้อยของเปิ้ลค่ะทุกคนยังอยู่นะคะเปิ้ลก็ได้ใช้น้องนี่แหละค่ะไปไหนมาไหน เปิดกัน ตึ้งตึง <coughs> นั่นรถเพื่อนเดี๋ยวให้ดูรถเพื่อนนะบางคนเห็นแล้วเนาะนู่นรถสามีเพื่อนค่ะ จอดเต็มค่ะพวกเรา <coughs> โอ้ย โอ้ยไปละ โอ้ย โอ้ย จริงๆต้องเปิดตรงนี้ก่อนแม่ แสดงว่าอาการน่าจะค้าง <coughs> อาการค้างไม่รู้จะขับรถได้หรือเปล่า ไปค่ะคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเปิ้ลกลับบ้านก่อนค่ะ ไปอาบน้ำอาบท่าค่ะทุกคน เสียงเสริงไปหมดแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปค่ะ
28 und am Inntal 3.